ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ด้วยนะครับผม ก็มาเจอรถ ย่ำนานะครับ ทำเองไงขุบซิ่ง อ๋อแถวนี้เขาใช้เป็นขุบซิ่งนะครับ ก็พิกัดก็อยู่ที่ อำเภอ หันคา แต่ว่าพี่บ้านพี่อยู่ไอ หันคาเนาะ อ๋อก็รถของทีมงานอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ
ได้เลยของช่างแดงดีเซล
อ๋อช่างแดงดีเซลรู้จักกันใช่ไหม <laughs> ก็ทีมงานนี้ก็ ทำรถมาจากช่างแดงดีเซลนะครับเพื่อนๆ เนี่ยช่างเจ้าของคนนี้นะครับ เนี่ยช่างแดงนะครับ ก็ จะไม่มีเกียร์โฟนะครับทีมนี้ เนาะก็จะมีเป็น ก็จะเป็นนกนะครับ วันนี้มากี่คันเนี่ย ห้า อ๋อ5 คันนะครับผม ก็เริ่มจากคันนี้เลยนะครับ ถามเอาดีกว่าพี่เครื่องกี่แรงเนี่ย
เบอร์สี่ครับ
104
สี่แรงครับ
ช่างแดงใช่ไหม
ช่างแดงครับ
หน้านี่ช่างแดงเสื้อลายๆนะครับ โอ้โห ก็น่าจะทำอะไรมาบ้างก็อาจจะเยอะแยะนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูที่อู่ด้วยนะครับ ก็ช่างแดงดีเซลนะครับผม นี่นะ สติกเกอร์อาจจะเลือนลางหน่อยนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า ไม่เดิมอยู่แล้วนะครับผม ก็ลองดูนะครับว่านก
โอ้ยไม่เอาใครเป็นนางครับ
NT 141นะครับว่าจะวิ่งได้ขนาดไหนนะครับผม อันนี้เจ้าของรถพี่ชื่ออะไรสวัสดีครับ
ชื่อนิวครับ
ชื่อนิวนะครับผมคันนี้ แล้วก็พี่นันคนนี้ดังไปแล้วนะครับผมนี่
พี่ติด GPS ได้ไหม
ฮะ
กล้องมา
มันติดไม่ได้อ่ะ
ติดไม่ได้ไหม
ครับ ผมไม่รู้จะทำเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ก็พอละ เขาดูว่าวิ่งขนาดไหนมาดูของพี่นันกันบ้างนะครับก็เป็นเครื่อง เท่าไหร่พี่104
อาทิตย์นึง
RT 110
140
อ๋อ RT 140
เฮ้ยมึงมาวันนี้ดิ
อ๋อนี่นะครับรหัส RT 140นะครับผม แต่ว่าถังนั้นเป็นของ ET นะครับ ET 80 ถังเดิมมันเป็นไรล่ะพี่
มันไม่สวย
อ๋อถังเดิมไม่สวยนะครับ นี่นะครับผม
ถังเดิมมันไม่สวย
ไอ้ ZT มาใส่ถัง ET ได้ไหมพี่
ได้หมดเลยพี่
รูเท่ากันไหม
ไม่เท่ายังไงก็ต้องแปลงพี่
อ๋อยังไงก็ต้องแปลงใช่ไหม
พี่ดูดิแปลงหัว มันต้องแปลงขาที่หัว
อ๋อนี่นะครับผม
แล้วก็แปลงขา
จุดเขาควายนะครับผม
มันแก้ปัญหาไอ้นั้นนะพี่มันแก้ปัญหาถังน้ำมันแตกไงใส่กางเกงนี่
แล้วก็สตาร์ทก็กระตุกเชือกเอา
ครับ
อ๋อ
ใส่กางเกง
นี่นะครับผมก็แล้วบางคนในที่รถมันไปไหนหมดเลยพี่ ไม่ใช้ ไม่เอา
ครับซื้อมาแต่อันนี้อย่างเดียว
ซื้อมาเฉพาะโค
โครงกระล้อ
รงกับล้อเหล็ก
เพราะบางคนห่อกันเองหมด
บางคนเขาสร้างขึ้นเองนะห่อกันเองนะครับผม แบบนี้ก็มีด้วยนะครับ ก็บางคนก็ยังจะเกียร์โฟเลยนะครับ โอ้ น่าสตาร์ทเครื่องแล้วนะ <laughs> สตาร์ทจากเกียร์โฟเลยนะครับ โอเคเนาะคันนี้ของ พี่นันนะครับ คนที่ไปทำเครื่องให้ผมเนาะ ไอ้ทำโครงนะครับผม เสียงทำไมมันดุจังเลยอ่ะ ก็บิ่งนาก็ จะประมาณนี้นะครับผมที่ พี่เขามาทำกันนะครับ โอ้เห็นแล้วน่ากลัวนะครับผมเนี่ย คันนี้ก็เป็น RC เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นโครงของ สยาม มีสีด้วยนะสยามหรือสร้างเอง อ๋อสีนี่ทำเองนะ สีน้ำเงินนะครับผม โอเคนะครับคันนี้สยามนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ <laughs> เอาดูว่าวิ่งกันขนาดไหนนะครับ โอ้ตายแล้วแม่คุณเจ้าเอ้ย โอ้ เห็นแล้วน่ากลัวนะครับเนี่ย ก็ได้มาเห็นกับตาตัวเองนะครับ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่า นกก็วิ่งสู้กับไอ้เจ้าเกียร์โฟได้นะครับทีแรกผมก็ไม่เชื่อนะ แต่ว่ามาดูวันนี้แล้วผมก็รู้เลยครับว่าสู้ได้นะครับ โอ้ ยังดูรถไม่หมดเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูคันนี้บ้างนะครับ
นี่เป็นเครื่อง 95 ทำ 110 ระบบไดเรก
อ๋อเป็นไดเรก เครื่อง 95 นะครับตัวนูนนะครับ แล้วก็อัพเป็น110 110ใช่ไหม แล้วก็หัวฉีดก็เป็นระบบไดเรกนะครับเพื่อนๆเราลองดูนะว่าจะวิ่งในขนาดไหนนะครับสำหรับคันนี้ แต่ว่าท่อเดิมเจาะแค่รู โอเคนะครับ ลองดูว่าไอ้95อัพ110จะวิ่งในขนาดไหนนะครับผม แล้วปั๊มล่ะพี่ปั๊ม
ระบบปั๊มเป็นระบบปั๊มยันมา
อ๋อปั๊มของยันมา
ยันมา BS 120 Ti
แต่ว่า อันนี้ก็ไอชุดปั๊มข้างนอกนี่เหมือนเดิม
แต่ไส้ใน
ทำแค่เฉพาะข้างใน อ๋อไส้ในปั๊มก็ เป็นของยันมานะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเยี่ยม ชมอูนะครับของพี่แดงดีเซลนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้นะครับผม ก็ น่าจะ104นะ เยิ้มแล้วครับเนี่ย รู้สึกว่าจะออกทางรูระบายนะครับผมว่าน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็เป็นอาหารสยามนะครับผม ไม่มีเกียร์โฟนะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า จะวิ่งได้ขนาดไหนนะครับ ว่าจะไม่ลงนะครับก็ต้องลงมาอีกแล้ว โอ้ โห ย่ำแบบไม่ต้องปั่นนะครับเพื่อนๆ โอ้แบบนี้ก็ ยังไม่เคยเจอนะครับเพราะว่าถ้าเป็นได้ขุบ ยาวๆเนาะ ขุบยาวๆนั้น ยังไงก็ย่ำไม่ลงแน่นอนนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นขุบซิ่งนะครับมาดูสยามกันบ้างนะครับ โอ้โหน้องนก แบบนี้น้องนกได้บินแน่นอนนะครับ นกจะไล่บี้ช้างหรือเปล่านะครับ นี่น้องช้างนะครับผม โอ้โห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  โอ้เสียวนะครับเสียวเสียว ผมมองไม่ทันนะครับ โอเคเดี๋ยวรอลงมาครบทีมเนาะ จะได้รู้นะครับว่า จะประมาณไหนนะครับอันนี้เรียกน้ำย่อยไปก่อนนะครับผม สำหรับน้องนกกับน้องช้างนะครับ ก็ อันนี้ลงมาหลายคันแล้วนะครับผม จะวิ่ง ขนาดไหนนะครับก็ดูเอานะ สำหรับโครงนก หรือว่าสยามของไอมีคันใดว่าไม่วิ่งนะครับ หรือว่าอาจจะวิ่งสู้เกียร์โฟไม่ได้นะครับ โอ้ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> อ่ะ ช่างนั้นจะลงไปเองนะครับผม ก็เลือกดูเอาเองนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีสยามแล้วก็ นกนะครับ โอ้เขาเล่นอะไรกันเนี่ย ยกล้อหน่อย สงสัยไม่ได้ยินนะครับ โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ นกยกล้อนะครับเพื่อนๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสยามโอ้พี่ช้างก็ยกได้เหมือนกันนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไปแล้วไปแล้ว โอ้เห็นแล้วเสียวนะครับผม ก็ยกเล่นใหญ่เลยนะครับสำหรับน้องนก NC 141นะครับเพื่อนๆ โอ้ย ตัวผมเนี่ยเละไปหมดแล้วนะครับ ไม่ไหวนะครับเมานะครับเมารถ ขึ้นมาข้างบนนะครับผม โอเคนะเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ